Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก ถ้าจะพูดถึงศิลปะการต่อสู้ในโลกใบนี้ก็มีอย่างหลากหลาย มียุคสมัยหนึ่งที่ศิลปะการต่อสู้แบบมวยคาราเต้ แล้วก็ศิลปะการป้องกันตัวแบบคิกบ็อกซิ่งเป็นที่นิยมในสหรัฐอเมริกา จนมีการกำเนิดเกิดขึ้นมาของยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะริกรูฟัตถือว่าเป็นนักชกที่ มีผลงานอย่างโดดเด่นนะฮะ ไฟต์นี้นะครับจะเป็นการพาทุกท่านไปชมในศึก ปะทะเดือดแห่งศตวรรษก็ว่าได้ริกรูฟัต เป็นนักชกที่อยากจะพบกับนักมวยชาวไทย ก่อนการชกนั้นริกรูฟัตคนนี้ได้พูดว่า มวยไทยคงไม่มีอะไรมากมายนอกเหนือจากการเตะเท่านั้น และไฟต์นี้นะครับเป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทยจากเมืองบุรีรัมย์ตำน้ำกินอำเภอประโคนชัยนะอย่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ เป็นการเดินทางไปชกนะครับ ในศึกซุปเปอร์ไฟท์คิกบ็อกซิ่งนะฮะไฟต์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2531 หรือว่าปี 1988 นะฮะ ชกกันที่ Sand Hotel and Casino ลาสเวกัส รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ต้องพบกับคนนี้นะครับ ริกรูฟัตนะฮะเป็นนักชกที่ถือว่า หาตัวจับยากอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะฮะหลายเส้นหลายสถาบันทีเดียวนะครับ ส่วนช้างเผือกนะครับ เป็นนักชกจากประเทศไทยนับในวัย 22 ปีนะฮะสูง 175 น้ำหนัก ก็ 75 กิโลกรัมนะฮะเดินทางไปชกครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการนะฮะอยากพบนะครับของนักชกคิกบ็อกซิ่งอย่างริกรูฟัตนะครับ อายุ 22 ปีเท่ากันนะฮะ ส่วนริกรูฟัตนี่น้ำหนัก 82 กิโลกรัมนะครับ สูงถึง 188 ทีเดียวนะ เป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ห้ามเตะสูง ห้ามใช้ศอก ห้ามล็อกคอตีเข่านะฮะ ออกอาวุธหมัดนะครับกับเตะต่ำได้อย่างเดียวนะฮะ ทรงกางเกงนะครับ ชัดเจนนะครับ กางเกงสั้นนี่คือมวยไทยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะเปิดฉากขึ้นมา 5 ยกนะฮะ ริกรูฟัตนะครับ บอกว่าไม่กลัวนะครับมวยไทย แถมยังห้ามใช้นะฮะ ศอกห้ามล็อกคอตีเข่าห้ามเตะสูงด้วยนะครับ ก็ดูนะครับว่าความเสียเปรียบจะเป็นอย่างไร ก็ในไฟต์นั้นครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ back kick เลยนะฮะ ต้นยกขึ้นมา โอ้โหมีเหวี่ยงหมัดกลับหลังนะครับ เจอสวนหมัดซ้ายมาของ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ นี่นะโอ้โหโดน หมัดนะครับของ ริกรูฟัต ชัดเจนนะครับส่วนสูงน้ำหนัก เป็นมวยไทยสายแบกในยุคแรกๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นนักชกคนแรกนะครับที่คนแรกๆเลยนะครับที่ชกในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งหรือว่ามวย K1 นะนี่นะครับเตะซ้ายนะครับก็เป็นมวยถนัดซ้ายนะสำหรับ ริกรูฟัตนี่นะครับก็มีกองเชียร์ชาวไทยไปอยู่บ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นนะฮะ จากเจ้าถิ่นเจ้าภาพเลยนะฮะ ชกกันในไฟนี้นะครับก็ โอ้โหนี่นะครับโดน back kick อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นการออกอาวุธ ในสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งเป็นมวยคาราเต้นะครับฝึกฝนมวยคาราเต้ นี่นะครับยกขาได้สูงนะฮะ อย่าห้ามมวยไทยโอ้โหนี่นะครับ หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้ง ดูนะครับว่า ก็เป็นนะฮะเป็นเทคนิคนะครับของ ก่อนการชกนะครับเป็นการสบประมาทคู่ต่อสู้ เป็นจิตวิทยานะฮะ เป็นการกล่าวเพื่อที่จะข่มขวัญนี่นะครับวางแข้งซ้าย ไปดอกนี้ของ โอ้ยโดนหมัดซ้ายนะครับไปที่ใบหน้านะครับจังหวะนี้มีคายฟันยางเลยโอ้โหเนี่ยนะครับฟันยางหลุดเลยนะครับต้องจับมายัดใส่คืนนะฮะในจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ทำให้ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะฮะมี นับกรามหักทีเดียวนะครับตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะครับนี่นะครับเสียงเชียร์เสียงเฮมาแล้วโอ้ยโดนหมัดแล้วก็โดนลูกตามน้ำไปนะครับ หมัดนำไปแล้วก็ล้มไปแล้วนะฮะ มีลูกตามน้ำมานะครับโดนนับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับช้างเผือก นี่นะครับ โอ้โหมาแบบรัวๆเลยนะฮะ มีหน้านะครับเขา มั่นใจได้ใจแต่อย่าลืมไปว่า ห้ามมวยไทยใช้ทั้งศอกใช้ทั้งเข่าโอ้ยเนี่ยนะครับโดนหมัดอีกทีหนึ่งอัดเข้ามุมดอกนี้ ดูนะครับว่าช้างเผือกโอ้ยโดนนะครับ ยำใหญ่ใส่สารพัดเลยนะครับมาแล้วโอ้โหริกรูฟัต ได้ใจนะครับ ดูจังหวะ footwork นะครับเป็นทรงของมวยคาราเต้ชัดเจนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับกระโดดถีบ ถอยหลังอีกครั้งหนึ่งระฆังมาดังฮะช่วยช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ ให้ ได้เข้ามุมนะโอ้โหดูนะครับว่า กรรมการก็มาดูเลยนะครับ โดนไปหลายดอกทีเดียวนะครับโดนไป2นับนะครับแถมกรามหักเลยนะฮะในยกที่1เป็นการชกถือว่า เนี่ยนะครับ ภาพช้านะครับจังหวะที่โดนหมัดซ้ายไปที่ใบหน้าเลยนะครับจังหวะนี้ทำให้กรามของช้างเผือก แตกหักเลยนะครับ จนต้องคายฟันยางออกมานะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมดูไปนานๆนะครับไฟนี้ เพราะว่าเป็นไฟประวัติศาสตร์นะฮะที่ทำให้ชาวโลกโดยเฉพาะนะครับชาวสหรัฐอเมริกานะฮะได้จดจำนะครับ มวยไทยไปตลอดกาล นี่นะครับจังหวะที่โดนนับที่2แล้วก็ตามน้ำด้วยลูกเตะดอกนี้นะครับถือว่าอันตรายทีเดียวนะฮะ นี่นะครับดูฟื้นแล้วนะครับสำหรับยอดนักชกชาวไทยในวัย 22 ปีเท่ากันนะไฟนี้ชกกัน เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2531 หรือว่าปี 1988 ก็ไม่มีการตัดนะครับใน คลิปนี้นะฮะอยากให้ทุกท่านได้ชมครับ ถือว่าเป็นไฟประวัติศาสตร์ซึ่งทางช่องของเราก็ได้นำเสนอเป็นครั้งแรกนะฮะ เพราะว่าถือว่าเป็นไฟประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำอีกไฟหนึ่ง นี่นะครับกรรมการนะ ตัดคะแนนไปนะครับสำหรับช้างเผือกนะครับในการให้น้ำนะฮะ ก็
Distraction and delay, which of course is giving that fighter time to get back.
เป็น นะครับการให้ น้ำแบบมวยไทยนะฮะก็มีเปียก
And again, Rick Roufus, the long pants, Kiatsongrit, the Thai fighter in the short
บ้าง นี่นะครับโดนไป 1 คะแนนแล้วนะครับสำหรับช้าง
pants.
เผือก
Roufus takes one in the back of the knee there.
โดนไป 2 นับโดนตัดไป1คะแนนนะฮะ มาดูนะครับ ว่า
And he is, as you pointed out, John, the key here is Roufus's footwork.
ความเข้ม แข็ง ทางร่างกายและจิตใจของมวยไทยจะเป็นอย่างไรโอ้
Roufus is dancing away from a lot of this stuff.
โหวางแข้งซ้ายนะครับ เตะก็นี่นะ ครับ
Well, he's making the Thais miss just like he did then.
ก็เตะล่างนะฮะ มีกระโดดเตะสูงถือว่าเป็น
He's throwing a lot of left-hand lunges.
กติกาที่เอาเปรียบมวยไทยอย่าง
He's moving it,
ชัดเจนนะครับ
attacking the body and moving away.
หลายๆอย่าง
There's an attack to the knee.
นี่นะครับ ก็ไปชกที่ลาสเวกัสนะครับก็ถือว่าเป็นดิน
And that one looks like it hurt Roufus's knee.
แดนแห่งคาสิโน
There's a left hand over the top and another left, and Roufus is inside.
ก็ ต้องมีมาอยู่แล้วนะครับสำหรับ การ
Roufus lands a right. The Thai fighter again
ตลาดหลักทรัพย์นะ ฮะ
is stunned a little bit. I don't know that he's badly hurt, but he is aware that he's being hit.
นี่นะครับขยับ เข้าหา โอ้โหยกที่ 2 ความดุดันของช้างเผือกมาแล้วเตะอีก
Once again, Kiatsongrit
ครั้งหนึ่ง
lands a good kick on the back of Roufus's knee.
นี่นะครับริกรูฟัตก็ถอยร่นนะ
That is dangerous stuff.
ครับ
You can see the Thai folks all around the ring here
เดิน หนีนะครับแล้ว ก็มีการ ออกอาวุธมาบ้าง
exhorting their fighter, and Rick Roufus is willing to stand and trade as long as he can do it.
มีหมัด ดูนะครับ ว่าแข้งซ้ายโอ้ยเตะอีกครั้ง หนึ่งเตะอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับโดนไป
Roufus hit there in the leg.
2 ดอกเต็มๆ
Roufus would like this to be a close quarters fight, John.
นะครับ เหมือนจะ ออกอาการ
He's trying to
แต่ก็ยังทรงอยู่ว่า
work inside. He's trying to step inside and land the left hand.
ไม่เป็นไร นะสำหรับริกรูฟัต
The Thai is doing a good job of keeping his hands up and taking away the target.
นี่นะ ครับไล่ เตะแล้วไล่ ต้อนเลยนะครับตอนนี้
Rick Roufus having to move
ยกที่2 ขึ้นมาโอ้โห
away from those powerful kicks to the leg.
เตะนี่นะครับแล้วก็ล้มไปดอกนี้
Now again, Rick Roufus tying up there as we're halfway through round number 2.
กรรมการ เตือนนะครับ ว่ามัน จะมีจังหวะที่
And Rufus looks
ช้าง เผือกไปกดนะฮะ
as if he has hurt his knee here just a little bit.
ก็เตือนลูก ช้านะครับกรรมการต้องไปดูแลเป็นพิเศษนะ
He is holding his left knee. He's slow getting up,
ฮะ
and he is. He's moving very gingerly on those legs.
สำหรับริกรูฟัต ไฟนี้นะครับความคาดหวังนะครับของ คิกบ็อกซิ่ง
Lands a right, a round kick, and a right and a left from Roufus.
นะครับก็มีค่อน ข้างเยอะเพราะ ว่า
Roufus needs to end this one fast.
ริกรูฟัตนี่เป็นนักชก ที่
And he lands the left.
28 ไฟ ยังไม่เคยแพ้เลยนะฮะ
And Roufus is throwing everything from Iowa.
จนมาเจอกับช้างเผือกโอ้ยเตะอีกทีนึงไม่นะครับ ตัด
Roufus is throwing the big leather here, trying to get out of this one because he doesn't want damage to his knees.
ล่าง ไปดอกนี้เ สียงเชียร์ มาเต็มๆ นะครับ ในมุมนะฮะของฝั่ง
Kiatsongrit has heart, no doubt about it.
ช้างเผือก ฝั่งไทยเนี่ยครับเตะ
1 minute left in this round.
อีกครั้งหนึ่ง สนุกแล้วนะในไฟนี้ ดูนะครับ เกมจะพลิกหรือเปล่านะ ในยกที่2นี่นะครับกองเชียร์ได้เฮลั่นสนามเลยนะโอ้โหวิ่งไล่เลยนะแล้วจังหวะนี้เตะตัดล่างร่วงลงไปสะใจแล้วก็มีโอ้โหเนี่ยนะครับจังหวะ เตะไปนะครับเป็นตามน้ำของช้างเผือกนะครับมี กระทุ้งเท้าไปนะครับที่ท้องของริกรูฟัตน่าจะเป็นความแบบ เข้าใจอารมณ์นะครับว่าช้างเผือกนี่คือ โดนนะครับโดนหลายดอกหลายอย่างเก็บอยู่ในใจจึงต้องใส่ไปนะครับในจังหวะตามน้ำดอกเมื่อสักครู่ กรรมการครับ ไปดูอย่างใกล้ชิดนะฮะ นี่นะครับริกรูฟัตก็ ดูอาการนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่าส่วนช้างเผือกพร้อมบวกแน่นอนพร้อมไฟแน่ นี่นะครับเดินมาแล้วนะครับริกรูฟัต ก็เป็นการพักฟื้นไปในตัวครับมาชมภาพช้านะครับจังหวะที่ช้างเผือกเตะตัดล่างร่วงไปดอกนี้แล้วก็มีเนี่ยนะครับเท้าซ้ายย่ำไปนะครับที่ท้องนะฮะ ก็เป็นจังหวะตามไปนะฮะก็โดนกรรมการ ตักเตือนไปนะครับ ในวัย 22 ปีนะครับนักชกจากประโคนชัยกรรมการนะครับต้องเอาล่ามมานะฮะ มาบอกเลย ในการชกครั้งนี้ ห้ามซ้ำห้ามนู่นนั่นนี่นี่นะครับ นี่นะครับล่ามก็มาบอกพี่เลี้ยงนะ
And again,
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการไปชกนะครับในดินแดน ถือว่าเป็นดินแดน ที่
Schlesinger telling him if he does that again, if he stomps on him or does that sort of thing again, he will be disqualified.
เจ้า โลกอีก นะฮะ สหรัฐอเมริกา เจ้าถิ่นคนนี้
You know, we really
ถูก ปั้นมาอย่าง
things about Tom Schlesinger here. This is not an easy thing for him to be dealing with.
โดยเฉพาะนะ ครับ 28 ไฟไม่เคยแพ้นะ ครับมาดู
This is new to him, too, and he's handling himself pretty well in this fight.
นะครับว่า ความได้เปรียบ ของ
He hasn't let
นักชกคิกบ็ อกซิ่งคนนี้
this fight get out of control on him, and it has every potential to.
ต้องเจอ กับมวยไทยแต่ห้าม
As you can see, the crowd up around the ring,
ใช้อาวุธมวยไทยหลาย อย่างทีเดียวนะครับ
standing up close around the ring and standing up close and very tight behind us.
ห้ามเข่าห้าม ศอก ครับเตะใต้
And again,
ล่างอย่างเดียวครับ
we are back going here.
กรรมการให้ชกต่อนะฮะ
There should be about 30 seconds left here in round two, John.
มา แล้ว โดนนะครับแลกหมัดกันจังหวะ นี้เหมือน
Rick Roufus trying
ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หนึ่งนะครับฟริกรูฟัตโอ้โหเนี่ยนะครับ
to finish this thing with a knockout.
จังหวะนี้ล้มลงไปกรรมการ
He really doesn't like this. He doesn't like the idea of getting those legs kicked.
ก็ ไม่ว่า อะไรนะครับ
He's trying to land again the left hand.
ช้างเผือกเนี่ยนะครับ
Good spinning back fist by Roufus that landed and shook
ไล่เลยครับ มีเตะล่าง
Kiatsongrit up.
ดูนะครับ
A high round kick to the jaw, but to do it, he had to take one to the back of the knee, and I'm thinking Roufus
การ ดูถูกมวยไทยนะ ครับว่าการเตะล่างไม่มีอะไรแล้วก็หมดยกที่ 2 มวยไทยถือว่าทำได้ดีนะครับ
probably... Hang on to your seats, folks. Do not go away.
ช้างเผือก
This is going to get better. We'll be right back.
แฟนๆชาวไทยที่ไปชมก็ ร่วมให้กำลัง ใจนะครับ
We're back at the Sands Hotel and Casino here in Las Vegas, and as you look around, look into the corner.
ไฟนี้นะครับ เมื่อปี 2531 นะครับก็ถือว่านานพอสมควรนะฮะถือว่า30 กว่าปีที่แล้วนะครับในขณะที่ทำ คลิปนี้เนี่ยครับจังหวะที่ โดนนะฮะแลกกัน ริกรูฟัตก็มีนะครับวางแข้งสูงได้นะฮะ ก็เป็นสไตล์การชกแบบมวยคาราเต้นะครับคิกบ็อกซิ่ง ช้างเผือกยกที่2ทำได้ดีนะครับแต่ก็ โดนเตือนไปหลายดอกนะฮะส่วนริกรูฟัต ก็ยังไม่แสดงอาการให้เห็นเท่าไหร่นะฮะแต่จากการได้รับอาวุธของช้างเผือกไปนี่ก็ถือว่าหนักหน่วงทีเดียวนะครับลูกเตะก็มีมาให้เห็นแล้ว มาดูกันว่าช้างเผือก จะเก็บได้อีกเท่าไหร่นะฮะส่วนน้ำหนักนะครับต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับต่างกันอยู่ถึง7กิโลกรัมนะครับช้างเผือก75ส่วนริกรูฟัต82ยกที่3ขึ้นมานะ ในศึกซุปเปอร์ไฟท์คิกบ็อกซิ่งที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกายกที่2ขึ้นมานะครับโอ้ยเนี่ยนะฮะโดน เตะซ้ายร่วงลงไปนะ
That one a slip. The way that that works, the kicks to the legs don't get called as knockdowns, they get called as sweeps.
ยกที่ 3 นะฮะ มาแล้ว
So again, it doesn't count as a knockdown.
วางแข้งซ้ายไปอีกที หนึ่ง
Rufus with a good left to catching Kiatsongrit coming in.
นี่นะครับ
Kiatsongrit, a tough young man.
เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนี่นะ
Still there. Rufus taking a lot of stuff on his legs here.
ขยับเข้าหานะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะ ครับ
And you have to wonder if Rick Roufus isn't wondering why in the world he took this fight.
ถึงแม้ว่าจะโดนไป 2 นับ ริกรูฟัตก็คิดว่ามั่นใจนะครับได้
Rufus needs to go back to the plan of
คะแนนเหนือเหลือๆนะฮะเพราะว่าช้างเผือกก็โดนตัดคะแนนไปอีก
straight shots, those side kicks
ดูนะครับความมั่นใจยังไงก็ต้องชนะแน่นะครับสำหรับริกรูฟัต
As you say earlier in the fight, was doing that, and he is scoring very well.
ส่วนช้างเผือก เลือดนักสู้
Shook
ชาวไทย
Kiatsongrit up badly in the first round. Now he seems to want to dance away,
ดูนะครับว่าการไปชก
and that's not working. Quite honestly, it's not working.
แบบ นี้นะฮะความ กดดันมีมาแน่นอนเป็นนักมวยคน
Good left hand by Rufus.
แรกๆนะที่
The left and right.
กล้าชกในกติกา
He's catching Kiatsongrit no doubt the very end of those punches, not really hitting in close enough and short enough to have a lot of steam on him.
มวย คิกบ็อก ซิ่งในการห้ามใช้ ศอก ห้ามล็อก คอตีเข่า นะฮะต้องปรับ
And there is another potential problem when Kiatsongrit comes in to kick.
ตัวนะครับบางทีบางจังหวะก็ มีเผลอ
Rufus draws one hand down to block the kick.
พลั้งมา บ้าง นี่นะครับโอ้โห แลกกันจังหวะนี้หันหลังให้เดินหนีไป
Thoroughly with the other, wide open.
ช้าง เผือก
A minute 30 left to go in round number 3.
เดินเข้าหาเลยนะ
We are halfway through round 3.
ไม่กลัวเลยนะ ครับนี่นะครับสูงกว่า100นะฮะ
Kiatsongrit
88 กับ 175
landing the kick, and Rick Roufus
ถือว่าห่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ
looking a little bit tentative for the first time.
ก็เสีย เปรียบทุกอย่างนะฮะ
Good left, right and a left by Rufus
ที่เสมอกันก็คืออายุ
as he is fighting from the right side.
เท่านั้นเองโอ้โหอัปคัตแล้ว
Comes up with a good uppercut into the ribs that shook Kiatsongrit.
ก็ ฮุกขวานะฮะ ดึงตัวหลบได้สำหรับช้างเผือก
Crowd very vocal in the background.
นี่นะฮะ
John and I can hardly hear each other.
วางแข้ง ซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหออกอาการ
There's 1 minute left in round number 3.
ให้ชัดเจน แล้วนะฮะ
That shot to the leg hurt Rufus.
สำหรับ ริกรูฟัต นี่นะครับโดนเตะอีกครั้งหนึ่ง
Rufus again
มาแล้วเตะอีกครั้งหนึ่ง
landing those punches, but they're too far extended to really have a lot of sting on them.
ดอกนี้ว่ายังไงโอ้ ยเตะ นะตอนนี้เห็นอาการแล้วนะครับได้ใจแล้ว
And
สำหรับ ช้างเผือก
able to get a rotation of his hips
นี่นะครับกระเพลกกระเพลกให้เห็นแล้วช้างเผือกว่ายังไงเตะอีกทีหนึ่งแล้วก็จังหวะจับทุ่มดอกนี้กรรมการที่มาเตือนเลยนะฮะ โอ้โหนะครับนิดหน่อยก็เอานะฮะจังหวะที่จับนะเป็นจังหวะจับทุ่มแบบเบาๆนะฮะ ริกรูฟัตก็ล้มลงไป ช้างเผือกก็โดนครับ เตือนไปจังหวะนี้นะครับ ก็มองออกนะครับว่าเป็นเทคนิคเลยนะครับสำหรับกรรมการเพื่อที่จะให้ริกรูฟัตได้พักนะฮะโอ้โหนี่นะครับ นี่นะกรรมการ ไปบอกทางมุมนะของ ช้างเผือกนะครับ ว่าให้บอก นะเพราะว่าสมัยนั้นช้างเผือกก็ นี่นะครับ กรรมการนะครับไป บอกช้างเผือกนะฮะแล้วก็ถ่วงเวลานะครับมาคุยเท้าสะเอวทีเดียวนะกับริกรูฟัต มองออกเลยนะว่าเป็นเทคนิคนะฮะให้ริกรูฟัตได้พักแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัดคะแนนไป3นะฮะสำหรับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ นะครับก็ถือว่าการปรับตัวไม่ง่ายเลยนะฮะจากมวยไทยไปชกคิกบ็อกซิ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาที่สบายใจ นี่นะครับโดนเตะอีกครั้งหนึ่งร่วงล้มลงไปกรรมการว่ายังไงครับ มีนับหรือเปล่า ลุกช้า นี่นะครับไม่เป็นไรฮะ ล้มเท่าไรก็ไม่ต้องนับครับ ช้างเผือกนี่โดนไปเต็มๆครับตัดไป4แต้มโดนไป2นับ ยกที่3แล้วทำไมน็อกนี่ก็ต้องรับสภาพนะครับแล้วก็หมดยกที่3โอ้โหนี่นะฮะ ถือว่าเป็นไฟท์ที่ ชาวโลกนี่ต้องจดจำเลยนะครับไฟท์ประวัติศาสตร์อีกไฟท์หนึ่งนะฮะที่มวยไทยไปชกแล้วเจอแบบนี้นี่ครับจังหวะที่จับทุ่มดอกนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้พลังงานเยอะเลยนะครับแต่ว่าจังหวะ ถือว่าเป็นจังหวะที่พลั้งเผลอนะฮะ เพราะว่าเป็นการปรับตัวไม่ง่ายนะฮะสำหรับมวยไทย นี่นะครับมวยไทย ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นักชกจาก เมืองบุรีรัมย์ตำน้ำกินนะฮะบุรีรัมย์เมืองแปะ อำเภอประโคนชัย นะครับใน วัย 22 ปีนะครับ สำหรับริกรูฟัตนี่ก็ เป็นนะฮะระดับแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่ไม่เคยแพ้ใคร 28 ไฟต์นะฮะฉายาเดอะเจ็ตผู้ไม่เคยยอมแพ้ในสังเวียนฮะ ส่วน ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นี่ก็ ถือว่าเป็นแชมป์หลากหลายสถาบันทีเดียวนะฮะ เนี่ยนะครับมา ชมนะครับ ในยกที่ 4 นะครับ ยกนี้เปิดฉากขึ้นมา นี่นะ ได้โอกาสแล้วโอ้โหหลังจากที่ท้ายปลายยก 3 นี้ออกอาการชัดเจนฮะริกรูฟัต มีหมัด
Has the power, and Kiatsongrit has never
ช้างเผือกก็โอ้โหเนี่ยนะครับดักได้ดักทางได้แล้วนะครับจังหวะที่จะ back kick ดอกนี้ เจอตัดล่างโอ้โหเนี่ยนะฮะ ร้องเลยนะครับโอดโอยเลยนะฮะเจอไปแล้วนะครับไปแผลเก่านะฮะ ดูว่า โหนี่นะครับกรรมการ ให้สัญญาณชกต่อนะครับยกที่ 4 ช้างเผือกนี่นะครับ เล่นแล้วนะครับ
To be too honorable here.
ออกอาการชัดเจนเสียงเชียร์มาเต็มธงชาติไทยโบกสะบัดนะครับเป็นชนกลุ่มน้อยแต่นะฮะเสียงเชียร์ดังทั้งเวทีนะครับทั้งสนามก็ว่าได้ที่ Sands Hotel and Casino นะครับลาสเวกัส นี่นะครับ ตลาดหลักทรัพย์น่าจะมีพลิกผันบ้างอะไรบ้างนะฮะ ในไฟนั้นนี่นะครับโอ้โหเจอแบบนี้เตะร่วงไปอีกทีหนึ่งนะครับไม่มีหมัดมีแค่แข้งนะฮะ
Clearly, and the referee, Tom Schlesinger,
โอ้โหนะครับจังหวะนี้
and probably that's a very smart thing to do.
กรรมการนะครับ
Roufus
โอ้โหเนี่ยนะฮะช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
being is
มีอาการนะฮะกรามก็แตกหักแล้วฮะโอ้โหเนี่ยนะครับ ยุติการชกเลยนะครับไม่ไหวนะฮะ
take any more risk.
ดูสภาพนะครับนักชกที่เย้ยหยันนะครับที่บอกว่ามวยไทยไม่มีอะไรนะฮะ แค่ลูกเตะล่างคงไม่มีอะไรมากมายสุดท้ายเป็นไงครับนอนหงาย
That's a really potentially a very serious situation.
ทั้งที่ไฟการชกนี้ก็มองออกได้เลยนะครับว่า เกมนะฮะควรจะเป็นของเจ้าถิ่นนะครับเจ้าภาพอย่างริกรูฟัต
Knockdown in the first round.
ได้ไปทั้ง2นับแล้วก็โดนตัดคะแนนไปนะฮะถึง4แต้ม มีโอกาสนะฮะแต่ก็โอกาสไปไม่ถึงนะครับสำหรับริกรูฟัตซึ่งไฟนี้ก็เป็นไฟประวัติศาสตร์อีกไฟหนึ่งนะครับนี่นะครับแอดมินนะฮะไม่ตัดนะครับจะให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะว่า ไฟการชกครั้งนั้นเป็นไฟน่าประทับใจและไฟประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจของนักชกชาวไทยที่เป็น คนแรกๆนะครับที่ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือว่า K1 นะครับ นี่นะครับจังหวะสุดท้ายนะครับกึ่งแข้งกึ่งเข่านะฮะ ไปที่แผลเก่าของริกรูฟัต
Hands there checking the stability.
นะครับผู้ชมสังเกตเห็นสีขาวๆนะครับ ใต้หัวเข่านะครับก็เป็นเหมือนอุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ที่ ฝังอยู่นะครับใต้กางเกงของริกรูฟัต หลายๆท่านนะครับก็บอกว่าเป็นนะฮะเป็นเหมือนสนับแข้งนะครับที่ป้องกัน การเตะนะฮะ แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ส่วนริกรูฟัตนะฮะโดนเตะไปที่ต้นขานะฮะเหมือน ถือว่าเตะเจาะยางไปเนี่ยแหละฮะ ของ ช้างเผือกโอ้โหเนี่ยนะฮะ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับมีการใส่ นะฮะมีการใส่เหมือนสลับแข้งนั่นแหละฮะคลุมไปนะครับ ก็หามลง เวทีเลยนะครับสำหรับริกรูฟัต บทสรุปนะครับของนักชกที่หยามนะฮะ สบประมาทมวยไทยว่าไม่มีอะไรถึงแม้ว่ากติกาห้ามใช้ศอกหลังจากนั้นนะครับเนี่ยนะฮะพี่ชายของริกรูฟัตก็ได้มาพูดนะครับคอมเมนต์ว่า ช้างเผือกก็มีแค่ลูกเตะนะฮะประมาณนี้ สำหรับไฟนี้นะครับก็สร้างนะฮะชื่อเสียงให้กับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์